สวัสดีค่ะแมวเหมียวนะคะ กับเพจ ฟอร์ด แมวเหมียวนั่นเองค่ะ ตอนนี้แมวเหมียวอยู่ที่โชว์รูม Ford เกษตรนวมินทร์นะคะ และรถที่อยู่ด้านหลังของแมวเหมียวนะคะ เป็นรถรุ่น ดี บี แอล XLT เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Next Gen Ranger ปีล่าสุดนะคะ สีเทาดำรุ่น XLT ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เพราะว่าเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดในเรื่องของเกียร์ธรรมดาก่อนเลยนะคะ คันนี้แต่งอะไรกันบ้าง เราจะพาไปดูทีละจุดเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้ายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยค่ะ เป็นกระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานค่ะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แบบใหญ่แบบสับนั่นเองค่ะ <laughs> ไม่ได้พูดเล่นนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นช่องระบายอากาศนะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม เรียกได้ว่าระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมนะคะ จะมีโลโก้คำว่า Ford เนี่ยอยู่ด้านหน้า เห็นเด่นเป็นสง่าแบบนี้เลย คันนี้นะคะบอกก่อนเลยว่าลูกค้าเนี่ย เอ่อ ซื้อแพ็กเกจติดตั้งเพิ่ม ตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่น บาท แพ็กเกจจะประกอบไปด้วยกันเอ่อเซ็นเซอร์หน้ากับเซ็นเซอร์หลังนะคะ แล้วก็ระบบขับขี่นั่นเอง ในเรื่องของระบบขับขี่นะคะ ก็จะเป็นพวกตรวจจับความเร็วอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวแม่เหมียวจะ ถ้าพี่ๆสนใจแพ็กเกจเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะส่งให้เป็นพิเศษในช่องแชท แต่ว่าในเรื่องของราคาค่ะ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะเพิ่มเงิน สามหมื่น บาท ไม่ใช่ เพิ่มเงิน สี่หมื่น บาท เกียร์ออโต้เพิ่มเงิน สามพัน บาท สามหมื่น บาทค่ะ ก็คือต่างกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยค่ะ ใครต้องการเอ่อแพ็กเกจแบบนี้นะคะ บอกมาได้เลยนะคะ จะได้สั่งให้โรงงานติดตั้งมาให้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ว่าด้านข้างเนี่ยตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นซุ้มล้อที่โรงงานติดตั้งมาให้นะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ จะเป็นแม็กสีดำนะคะ ของ B Project นั่นเองค่ะ แม็กตัวนี้นะคะ ขอบ ยี่สิบ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า ทับ ห้าศูนย์ อาร์ สองศูนย์ นะคะ ก็คือแก้มมันเล็กนั่นเอง เอ่อ เป็นยางของ Monster เอ ที หนึ่ง นะคะ ยาง Monster เอ ที เอ ที แปลว่าขับได้ทั้งทางตรงและทางเรียบเลยค่ะ คันนี้นะคะ ไม่ได้ยกความสูงของตัวรถขึ้นนะคะ ถ้าไม่ได้ยกเนี่ย ความสูงของตัวรถก็จะ โอ้ ถึงหัวไหล่เหมือนกันนะคะ เอาเป็นเล่นไป ถ้าสูงก็คือสูงกว่านี้ไปอีกค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นบันไดข้างเดิมๆจากโรงงานที่ออกแบบมาใหม่ ให้มีสไตล์กระชับกว่าเดิมค่ะ มีกันลื่นมาให้ด้วยนะ ก็คือปลอดภัยเลยทีเดียวนะคะ อ่า ถัดมานะคะ ด้านหลัง อย่างที่ย้ำอยู่เสมอนะคะ ว่าตัวของ Ford ตัว Next Gen นะคะ จะเป็นโช้คเนี่ยจะอยู่นอกชัสซีนะคะ จะประมาณนี้เลย ตัวนี้ค่ะ เบ้าตรงนี้นะคะ คือกระบอกโช้คนะคะ เขาจะย้ายมาอยู่นอกชัสซี จะทำให้ตัวรถเนี่ยสามารถบรรทุกของได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นที่เหยียบ เดี๋ยววันนี้ใส่กางเกงมา เดี๋ยวขอเหยียบให้ดูนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ เวลาเหยียบขึ้นรถก็ขึ้นประมาณนี้ได้เลยนะคะ ก็คือลูกค้า Ford เนี่ย request มาว่าอยากได้ที่เหยียบตรงนี้โรงงานก็ติดตั้งมาให้นะคะ ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเลยทีเดียวนะคะ ขึ้นรถจากด้านข้างไม่ต้องเหยียบยางอีกต่อไปแล้วนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็คือตัวฝาท้ายโรงงานจะออกแบบมาให้ใหม่นะคะ ตัวนี้มันจะมีความยื่นออกมานิดนึง อารมณ์เหมือนสปอยเลอร์ไปในตัวด้วยนะคะ โลโก้ Ford อยู่ด้านหลังตัวรุ่น XLT นะคะ จะมีกล้องมองหลังมาให้ แต่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์แล้วนะ เซ็นเซอร์ถ้าอยากได้ต้องซื้อแพ็กเกจเสริมนั่นเองค่ะ ด้านกันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวแพนกล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงค่ะ จะให้ดูตัวเซ็นเซอร์นะคะ ว่าเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเนี่ย ความประณีตของเขามันจะประมาณไหนนะคะ แบบนี้เลย สี่ จุดนะคะ เซ็นเซอร์ สี่ จุดค่ะ อ่า แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายที่เราบอกเอ่อลืมพูดไปนั่นเองจะเป็นไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้าย oversize ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ไฟเนี่ยชัดเจนมากเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ อันนี้พูดเรื่องสเปคไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวโปรโมชั่นกันบ้างว่าตัวเนี้ยจ่ายเท่าไหร่ออกรถเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวพาดูรถหนึ่งรอบนะคะ แม่เหมียวขอย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะว่าคันนี้นะคะ ราคารถเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจแพ็กเกจที่ติดตั้งเสริมจากโรงงานนะคะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะ เพราะว่าเราสามารถเอาไปรวมกับราคารถได้นั่นเองค่ะ พอเราไปรวมกับราคารถนะคะ ก็ผ่อนรวมกับราคารถไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รถหล่อๆ รถ Ford Next Gen รุ่นใหม่ เป็นเจ้าของได้ก่อนใครเลยนะคะ และเรามาแต่งรถหล่อๆไปด้วยกัน อยากได้รถเฟี้ยวๆทักหาแม่เหมียวได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ